นายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบาย สาม ข้อให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าให้ไปจัดการกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะคะ โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้มีการมอบนโยบายรัฐบาลในการจัดการกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติยุคดิจิทัล Disruption ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในโครงการสัมมนาผู้บริหารระดับผู้บัญชาการหรือเทียบเท่า และผู้บังคับการหรือเทียบเท่าประจำปีงบประมาณ หกแปด แล้วก็ยังย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการปราบปรามปัญหายาเสพติด และปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ พร้อมฝากตำรวจ สาม ข้อ ไปขับเคลื่อนให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และเท่าทันเทคโนโลยีปัจจุบัน แสวงหาความร่วมมือประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรนานาชาติ และสุดท้ายขอให้ดำเนินมาตรการทางวินัยและทางกฎหมาย แก่ข้าราชการตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมอย่างเคร่งครัดโดยไม่เลือกปฏิบัติค่ะ ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เตรียมลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับนายทักษิณชินวัตรเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อนค่ะ
ประเทศไทยทุกวันนี้นะคะทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่ากำลังเผชิญกับปัญหาใหม่ๆนะคะซึ่งเข้ามาเป็นหลายๆรูปแบบที่ทำให้เราต้องคอยพัฒนาตัวเองแล้วก็คอยปรับตัวอยู่เรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาของทางเทคโนโลยีเองปัญหาของเศรษฐกิจหรือว่าที่ทุกท่านน่าจะได้เจอกันอยู่เป็นประจำก็คือปัญหาของอาชญากรรมข้ามชาตินั่นเองก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยของเรานะคะที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ตัวดิฉันได้มีโอกาสไปในหลายๆประเทศผู้นำหลายๆประเทศก็ให้ความสำคัญในด้านนี้อย่างมากนะคะแล้วก็จะมี ผู้ที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือหน่วยต่างๆของประเทศนั้นที่แตกต่างกันออกไปก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นายภูมิธรรมจะไปใต้กับนายทักษิณชินวัตรจะไปทำบุญที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสก็เป็นเรื่องส่วนตัวของนายทักษิณ คุณภูมิธรรมบอกแบบนั้นนะคะ สำหรับข้อมูลจากการลงพื้นที่จะนำไปประกอบในยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยหรือไม่ นักข่าวถามค่ะ นายภูมิธรรมบอกว่าการจัดทำยุทธศาสตร์ดำเนินการไประดับหนึ่งแล้วแล้วสองวันที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่พูดคุยกับกองทัพภาคสี่ส่วนหน้าแล้วก็จะลงไปอีกส่วนนโยบาย หกสิบหกทับยี่สิบสาม แก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ในอดีต ถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนใช้ได้ก็พร้อมจะปรับบรรจุในยุทธศาสตร์ดับไฟใต้ แต่ว่าจะต้องพิจารณาว่าเข้ากับยุคปัจจุบันหรือไม่ค่ะ
โอ้โห ย้อนหลังไปห้าสิบปี
มันยังใช้ได้ไหมครับโมเดลนี้ในในอดีตคือวันนี้เหมือนจะมีการเอาโมเดลนี้ขึ้นมาใช้
<laughs> ก็ก็ อะไรที่เคยใช้ได้เราก็ต้องเอามาดูเป็นประสบการณ์ของชีวิตแต่ว่าก็ต้องไปดูว่าสภาพปัจจุบันมันเหมือนหรือมันคล้ายกันยังไงเราเปิดหมดทุกวิธีครับถ้าเคยประสบความสำเร็จอะไรมาเราก็ต้องเอามาปรับดูแต่ว่าไม่สามารถจะเอามาใช้เป็นทั้งรุ่นทั้งรุ่นได้ก็ต้องมาดูรายละเอียด
ว่าร่าง แล้ววันนี้นะคะพรรคเพื่อไทยได้เสนอยติด่วนเรื่องขอรัฐสภามีมติขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และก็อำนาจของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสองค่ะมีเนื้อหาระบุอ้างอิงถึงร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ยังเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง ตั้งสสรเพื่อจัดทำร่างฉบับใหม่ของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนโดยมีหลักการทำนองเดียวกันนะคะและประธานรัฐสภาบรรจุระเบียบวาระในการประชุมเมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปรากฏว่าเกิดความขัดแย้งและยังมีความเห็นที่แตกต่างกันของสมาชิกสภาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะไปปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเชื่อมั่นประเทศไทยค่ะนายกบอกนะคะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเผชิญปัญหาความท้าทายต่างๆทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่ไม่ดีนักแต่ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้เห็นสัญญาณที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมีตัวเลข จี ดี พี ขยายตัวถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ตั้งเป้า สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนปี หกแปด ตั้งเป้า จี ดี พี โตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะมาตรการเร่งด่วนรัฐบาลก็ได้พูดคุยแล้วก็ขอความร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ที่มีกำไรให้ช่วยเสริมสภาพคล่องโดยการปล่อยกู้ให้กับคนไทยที่มี cash flow หรือว่ากระแสเงินสดในการที่จะนำเงินหมุนเวียนในอุตสาหกรรมแล้วก็ขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิจารณาลดดอกเบี้ยเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามารถทำได้เพราะว่าเงินเฟ้อยังน้อยอยู่ค่ะ
ขอความร่วมมือกับธนาคารที่ธนาคารพาณิชย์นะคะที่ตอนนี้ก็มีกำไรเข้ามา ช่วยเพิ่มช่วยเสริมสภาพคล่องนะคะโดยการที่ปล่อยกู้ให้กับคนไทยนะคะได้มี cash flow ในการที่จะอัปเกรดธุรกิจของตัวเองมาอัปเกรดอุตสาหกรรมที่ตัวเองทำอยู่มายาวนานนะคะแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะพิจารณาการลดดอกเบี้ยนะคะเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนค่ะเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่สามารถทำได้นะคะเพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังน้อยอยู่ค่ะ
ส่วนทางด้านปลัดกระทรวงการคลังนะคะคุณลวรณแสงสนิทนะคะบอกว่าตอนนี้เตรียมเสนอนายกรัฐมนตรีให้พิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในหลายด้านค่ะมีทั้งการใช้เงินและมาตรการอื่นๆที่ไม่ได้ใช้เงินนะคะอย่างเช่นการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบลงทุนของหน่วยงานรัฐและรัฐวิสาหกิจประสาน บี โอ ไอ ผลักดันเอกชนผู้ได้รับ บี โอ ไอ ในปี หกเจ็ด หลังจากที่มียอดขอรับการส่งเสริมการลงทุนปี หกเจ็ด มูลค่ากว่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านบาท สูงสุดในรอบ สิบ ปี มากกว่า สามพันหนึ่งร้อย โครงการ สูงสุดตั้งแต่ก่อตั้ง บี โอ ไอ เลยนะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าเมื่อภาครัฐและเอกชนร่วมกันทำอย่างจริงจัง กระทรวงการคลังก็คาดหวังว่าจะสามารถผลักดัน จี ดี พี เติบโตได้ร้อยละ สามจุดห้า ได้ตามเป้าหมายสำหรับแนวทางดูแลและสร้างความเชื่อมั่นในตลาดทุนนั้นทางคลังก็ยังเดินหน้าศึกษาแนวทางการรวมกองทุน แอล ที เอฟ โดยรวมกับกองทุน อี เอส จี นะคะด้วยการตั้งกองทุนขึ้นมาใหม่ค่ะโดยให้นักลงทุนเนี่ยถือครองระยะเวลา ห้า ปีเพื่อช่วยเหลือและดูแลไม่ให้นักลงทุนขายกองทุน แอล ที เอฟ ออกมาในช่วงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันสถาปนากระทรวงการคลัง สิบสี่ เมษายนนี้ค่ะทางกระทรวงการคลังได้จัดสร้างพระคลังในพระคลังมหาสมบัติเทพประจำกระทรวงการคลังซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของบุคคลทั่วไปซึ่งตามความเชื่อนะคะก็เชื่อว่าถ้าใครที่มีโอกาสบูชา ก็จะประสบความสำเร็จในการในแง่ของทรัพย์สินเงินทองนะคะการงานการเงินมั่นคงแล้วก็ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านอย่างที่ต้องการก็จะมีการจัดสร้างทั้งในรูปแบบองค์ลอยแล้วก็เหรียญที่ระลึกนะคะโดยจะมีพิธีเทวาภิเษกในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่สนใจนะคะก็สั่งจองได้นะคะทางเว็บไซต์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ years dot mof dot go dot th ค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมหรือว่าจนกว่ายอดสั่งจองจะครบกำหนดค่ะ